วันนี้ก็ผมจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับทุกคนหลังจากที่ ร้านเป็นแม็กเรียบร้อยนะครับทุกคนนี้ พลาสติกเขามันฝืดมากนะครับทุกคนแต่ว่าผมทำความสะอาดให้พี่เขานะครับ ทำความสะอาดให้ลูกค้าเขาเรียบร้อย อันนี้ไม่มียางในนะครับทุกคน อันนี้เราใช้เป็นจุบรถยนต์นะครับ เราเจาะใหม่เจาะ รูตัวนี้แล้วก็ ใส่จุบรถยนต์เอาครับผม แล้วก็ กระปุกไม้สายไม้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ ล้อแม็ก อันนี้ ที่ร้านทำให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แล้วก็โช้คผมก็ทำสีให้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน อันนี้น้ำมัน อันนี้สีดำด้านนะครับ ลูกค้าเขาบอกว่าอยากได้สีดำด้านนะครับทุกคน แล้วก็บางคนก็เป็นดำด้านหมดนะครับ ทุกคน แล้วก็มาดูข้างหลัง อันนี้ก็พ่นให้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็พ่นให้ อันนี้ก็พ่นให้นะครับ อันนี้คือแถมให้ลูกค้านะครับ ไม่ได้คิดตังค์โช้คไว้และสีแดงนะครับ ทุกคนโอเคตามนี้